สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชุตินันท์ ฆารเจริญนะคะม.5/10 เลขที่34ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของประเภทของศาสนานะคะมีก็ด้วยกัน4หัวข้อนะคะ อย่างแรกนะคะหัวข้อ เอกเทวนิยม2พหุเทวนิยม3สัพพเทวนิยมและ4นะคะอเทวนิยมนะคะอย่างแรกนะคะเอกเทวนิยมเนี่ยมีความเชื่อ ว่าพระเป็นผู้สูงสุดและมีเพียงพระองค์เดียวนะคะเช่นศาสนายิวอิสลามและซิกเป็นต้นนะคะ ก็มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะก็จะกราบไหว้ ประมาณนี้นะคะ2นะคะพหุเทวนิยม พหุเทวนิยมนะคะเป็นการบูชาความเชื่อของพระพุทธเจ้านะคะเป็นการบูชาของพระพุทธเจ้านะคะเรื่องในรูปดูนะคะ บูชาพุทธเจ้าในหลายองค์นะคะเช่นศาสนาฮินดูศาสนากรีกโบราณและศาสนาชินโตนะคะอย่างที่3นะคะ สัพพเทวนิยมนะคะเชื่อว่าผู้เป็นเจ้าเนี่ยสถิตอยู่ในทุกตนอยู่ในทุกคน ทุกแห่งนะคะแบบว่าสถิตอยู่ในแบบเป็นที่ที่ไปนะคะแบบว่า อาจจะแบบ ไม้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทุกคนอะเนาะ นะคะ ก็จะเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ บางลัทธิเนาะ ถือว่าพระพรหมเนี่ยพระพรหมสถิตอยู่ทุกแห่งนะคะก็คือ ทุกแห่งใน ที่ที่นี้เนาะ และอย่างที่สี่นะคะอเทวนิยม อเทวนิยมเนี่ยไม่มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเลยไม่มีเลยนะคะไม่มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและไม่เชื่อว่าเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลกก็จะวางโลกโดยประมาณนี้ นะคะ ก็ไม่เชื่อเนาะแต่เชื่อในเรื่องของกรรมและการกระทำของมนุษย์นะคะ ก็ และกฎธรรมชาตินะคะก็เชื่อในการ ลงโทษและก็กรรมเนาะตามเวรตามกรรมว่าใครทำอะไรไปก็ควรได้รับการลงโทษใน รูปแบบนั้นนะคะเช่นนะคะศาสนาพุทธ และศาสนาเชนนะคะเป็นต้นไปนะคะสวัสดีค่ะ